อวยพรพาเที่ยวครับ ตอนนี้อยู่ Legend Siam นะครับพัทยามาเที่ยวนะฮะที่บรรยากาศ บรรยากาศชิลๆ Legend Siam เนี่ย Legend Siam นะครับผม พัทยา มาเดินเที่ยวครับผม พักผ่อนมาเมื่อวานตกพระจนเหนื่อย เจนสยามนะครับผม มาเที่ยวนะครับพอดีเมื่อวานมาส่งพระแถวนี้ เลยก็จัดนะ ครับผมเดินเข้าไปดูเลยใช่ไหมนะขอบคุณครับผม
อุณหภูมิร่างกายปกติ
ตอนนี้ฟรีนะครับ ถ้าฟรีญี่ปุ่นเขาเรียกทาดะทาดะ ทาดะเดส โอ้สวยนะครับ ตอนนี้ฟรี อ๋อนี่แสดงว่าเราเข้าถูกเราไปเข้าด้านนั้นทำได้ ด้านมีชาบูด้วย สนใจชาบูไหม ก็ดูมีหน้าถ่ายด้วย รูปนี้แจ๋วเลย จะเป็นตอนหนุมานนะครับแปลงกายเป็น ใหญ่ๆแล้วก็ให้พระรามกับ นางสีดามาอยู่ในนั้น แล้วก็รู้สึกตอนนั้น ทศกัณฐ์นะมั้งไล่หมดแล้วหลับหมด ถ้าผมจำไม่ผิดนะจำไม่ค่อยจะได้มั้ง ข้อมูลนี้ว่ะ สวยดีนะครับ ช่วงนี้เข้าฟรี อ๋อนี่ก็ไม่ให้ขึ้นตรงนี้ โอ้โหโอ้โห นี่โครงการใหญ่นะครับเนี่ยทำเป็นเล่นไป จะเน้นเรื่องของ วรรณกรรม เรื่องรามเกียรติ์นะครับ รามเกียรติ์เนี่ยเราเอามาจาก อินเดียนะครับผม แล้วก็มาแต่งให้เข้ากับบรรยากาศไทยๆเอามาประยุกต์นะปรับประยุกต์ไทยนี่เอง ข้างนอกมีพระอินทร์ด้วยนะครับผม มีพระอินทร์ด้วยโอ้สุดยอด โอ้โหสุดยอด นี่บรรยากาศนะครับมาเที่ยวกันเลยนะต้องรีบมาเที่ยวกัน สวยนะ นี่อาจจะยังไม่เสร็จ 100% นะเขาก็ทำตามกันอยู่ นี่ สวยดีนะครับ โอ้โหบรรยากาศสุดๆมีร้านของฝาก วันนี้พอดีเป็นวันจุดชดเชยนะครับวัน เมื่อวานเป็นวิสาขบูชานะครับวันนี้ก็เป็นวันจุดชดเชย นี่เขาก็จะมีขายของฝากมีอะไรกันอยู่ สุดยอด มีหลายๆมุมนะครับ นี่ของฝากจากสยาม Legend Siam Souvenir shop นี่มีรถด้วย รถสำล้อหน่อยสำล้อนี่จำได้เมื่อก่อน พ่อพาไปเที่ยวลำปางเยอะๆนะแล้วก็มีม้า สำหรับลาก ของชำร่วย มีเศียรปู่ฤาษี อากาศสบายๆนะมีเพลง บรรเลงเพราะๆโอ้สวยจริงๆโครงการนี้สุดยอด มีร้านกาแฟด้วย โอ้คุ้มนะครับมาแล้วคุ้ม นี่พระอินทร์สวนนะครับเป็นเทพประจำถิ่น นะครับปกป้อง ช่วยเหลือพระศาสนามาตลอดนะครับ แล้วก็ คุ้มครอง รักษานะครับ ผู้ที่ ศาสนาพุทธนะครับ ช้างเอราวัณนะครับผม อย่างที่บอกนะพระอินทร์เป็นเทวดาประจำถิ่นไทยนะ ของไทยเลยนะเราคนไทยรู้จักกันดีนะครับผม เรื่องพระอินทร์นะครับ พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับของ Legend Siam เนื่องจากความหมายพระอินทร์นะครับ เป็นการปกครองแบบเทวราช การปกครองแบบสมมติเทพนะก็เหมือนเมืองไทยนะ พระอินทร์เป็นสัญลักษณ์ของกรุงเทพพระอินทร์ทรง นะครับ ก็จะบอก พระอินทร์เป็นผู้ ดลบันดาลนะตามความเชื่อคนไทยเรา สวย มีคนก็เอาของมาบนกัน โอ้โหกว้างใหญ่จริง สวย ชมบรรยากาศนะครับนี่เป็นโรงผ้าโอ้โหโปรเจกต์ใหญ่นะดูนะ แต่เสียดายช่วงนี้จังหวะเศรษฐกิจไม่ดีเนื่องจากโควิดแต่เดี๋ยวอีกหน่อยก็ฟื้นนะฮะ อีกหน่อยก็คงจะฟื้น มีรถไฟด้วย motto ก็ดีนะ Awaken Thai Legend นะครับ คือ สำนึกในความเป็นไทยอะไรประมาณนั้นนะครับผม สุดยอดนะ สวยนะครับ นี่เป็นแผนที่ใหญ่จริงๆติดใจวันหลังมาอีกนี่มีเรือนกลางน้ำ มีพระพรหมด้วยนะครับ เราอยู่ตรงนี้ มีฟีนนาคราชโอ้โห สุดยอด อ๋อนี่ไงที่เขาบอกชาบูมีหมูกระทะตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้มีหมูกระทะ ริมน้ำราชาชาบู โอ้ นี่มีหมู่บ้านริมน้ำ กว้างจริงๆนะ Legend Siam มีเรือเป็ด <laughs> ไทยอะไรยะ โอ้โหถ้า สภาวะปกติเนี่ย คงมีคนมาเที่ยวเยอะมาก วันนี้มีชิงช้าสวรรค์นะ นี่ทำเป็นเหมือนโบสถ์ด้วยนะ สักการะเก้าพุทธรูปโบราณ นะ อายุรวม <laughs> อายุรวมก็ 4,000 ปีนะ โอ้อ่านละงงเพราะว่า ศาสนาพุทธเราแค่ 2,500 ปี นึกว่าอายุพระ4,000 ปีมันเป็นไปไม่ได้นะ ก็คืออายุรวม 4,000 ปี นี่พระวิหารพระศรีสันเพชรจำลองอ๋อนี่ โอ้โหสุดยอด ถอดรองเท้าไว้แล้วนะ ก่อนขึ้นอุโบสถไม่ควรใส่รองเท้า โอ้โหนี่ สวยจริงๆ เดี๋ยวเราจะกราบพระแล้วก็ จิตน้อม จำภาพพระเป็นพุทธานุสติ นะครับ อนุโมทนาบุญกับผู้สร้างพระ นะครับ ทำตามคำสอนของพุทธมานะครับผม พระอุโบสถนะครับจำลองพระอุโบสถของวัดพระศรีสรรเพชญ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็ได้อารมณ์เหมือนกันนะ ถึงจะไม่ใช่ ของจริงเนี่ยก็ได้อารมณ์ อ๋อนี่ก็จะเป็นพระที่ บูชาอยู่ข้างบนนี้นะครับ โอ้ยก็จะบอกไว้เลยนะ โอธรทรงเครื่องน้อยนะครับผม นี้มันช่วงโควิดนะ อีกระยะก็คงกลับมาฟื้นฟู ตรงนี้เงียบ แต่ก็สวย สถานที่เตรียมไว้สวยงามนะฮะ เหมือนเดินเข้าไปอยู่ในยุคโบราณ สมัย พระนครศรีอยุธยาอะไรประมาณนั้นนะความรู้สึกนะ เขาไม่มีปัญญาอะไรผมความรู้สึกผมเองนะ อ๋อนี่พระพรหมอยู่ที่ สวยงามนะครับ หลวงเมขลานะครับผม เสียดายนะ หยุดเงียบเลยแม้คงเป็นชิงช้าสวรรค์คนมาคงมาเล่นกันเพียบ วงล้อจริงวงล้ออะไรนะเมฆสวรรค์ แห่งสยามผมว่าช่วงงานลอยกระทงตรงนี้ เขาน่าจะมาลอยกระทงกันตรงนี้นะ จำลองสภาพบ้านเมืองกรุงศรีอยุธยานะผมว่าเคยดูในหนังเนี่ย คล้ายๆเลยนะแล้วก็มีแม่น้ำตรงนี้อยู่ เดินอยู่ในยุคโบราณ นะครับ ยุคกรุงศรีอยุธยา ความรู้สึกผมอย่างนั้นนะ หรือไม่ก็ยุครัตนโกสินทร์ โอ้วิวนี้สวย เมื่อกี้เขียนว่า Legend Siam 2562แต่ว่าเพิ่งสร้างใกล้ๆโควิดเนี่ย นะครับ เนี่ยบรรยากาศสวย เดินเล่นสบายนะครับ แดงจำลองสะพานนวรัตน์ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงแห่งแรกทำด้วยไม้สัก คุ้มนะครับแค่เดินชมสวนก็คุ้มนะ อยู่ในบรรยากาศไทยๆเขาเตรียมไว้ไทยโอมาร์เก็ต ตลาดน้ำก็มี งานวัดป่าหิมพานต์ สวยงดงาม ใช้เงินไม่ใช่น้อยครับเนี่ย มีชุมชนชาติพันธุ์เลยนะโอ้โหเตรียมสารพัด โอ้ เหลือเชื่อนะไม่รู้ทำได้ยังไงนะครับผม ทำได้ขนาดนี้ใช่ มีฟรี Wi-Fi เนี่ยนะ <laughs> จะปิดเขาก็เปิดไฟให้นั่นนะ สภาพบรรยากาศธรรมชาติแต่ดูถนนถนนแล้วมีคนปัดกวาด มีพนักงานทำความสะอาดกันอยู่ ไม่มีใบไม้ร่วงนะ เก็บกันแบบ สุดๆ เข้าใจแล้วกี้ทำไมเขามี จักรยานให้เช่าระยะทางมันไกลที่ แต่ละจุดแต่ละจุด แต่เราก็อยากเดินเที่ยวมากกว่านะเดินชมไปเรื่อย แปลกดี ผม พระพรหมก็คือปรากฏตามความเชื่อนะครับทั้งศาสนาพราหมณ์แล้วก็ศาสนาพุทธ คนที่จะเป็นพรหมได้ต้องมีอิทธิบาทสี่นะครับก็คือ เมตตากรุณามุทิตาแล้วก็อุเบกขา นะครับถึงจะเกิดเป็นพรหมพรหมเป็นชั้นไม่มีเพศนะครับผม หลวงตามาเล่าให้ฟัง ท่านคุยบ่อยๆว่าพรหมเนี่ย เจอกันที่ชั้นพรหมคือสวดมนต์ทำใจว่างๆสบายๆเบาๆก็จะไปเกิดเป็นพรหม บอกว่าพระบรมผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเป็นความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์ นะครับเทพสูงสุดนะครับ3องค์ก็คือพระพรหมพระศิวะและพระนารายณ์ พระพรหมก็คือผู้สร้างนะครับพระนารายณ์ก็ ผู้รักษาระบบให้คงอยู่ต่อไปของโลกส่วนพระศิวะก็ทำลายล้างสิ่งที่ไม่ดีไม่งามท่านก็ทำลายล้าง และความเชื่อตรงนี้แต่ถ้าทางความเชื่อทางศาสนาพุทธพระพรหมก็คือ นะครับเป็นระดับ นะครับอริยบุคคลชั้นหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะถึงเป็นพระอนาคามี นะครับ ก่อนที่จะเข้าพระนิพพานนะครับผม นะครับ ซึ่ง พรหมก็จะมีทั้งพรหมมีรูปกับพรหม ไม่มีรูปนะครับพรหมไม่มีรูปคือพรหมลูกฟักนั่นเองนะครับ พอหมดจากพรหมลูกฟักตามความเชื่อศาสนาพุทธนะฮะ ก็จะกลับไปเป็น นะครับ สภาพเดิม นะครับ ก็คืออาจจะเกิดเป็นคนหรือว่าถ้ายังมีกรรม นะครับเวรกรรมอยู่เยอะๆก็จะลงนรก นะครับตามสภาพนะฮะแล้วแต่ เพราะว่าคนก็ทำทั้งความดีกับความชั่วตามความเชื่อศาสนาพุทธเนี่ยความดีกับความเลวเนี่ยมันไม่สามารถแยกกันได้แต่ว่า มันจะมาตอบแทนในที่เวลาแตกต่างกัน นะครับยกเว้นถ้า สามารถหนีความเลวได้นะครับทำความดีมากๆจนกระทั่งเข้านิพพานนะครับก็จะไม่ต้องมารับทำ แต่ว่าก็คือกรรมก็จะชดใช้ไปในตอนที่อยู่บนโลกนี้นะก่อนที่จะสิ้นชีวิต มันก็จะเป็นลักษณะนั้น แล้วแต่ความเชื่อนะครับแต่เอาก็คือสบายใจสวดมนต์ภาวนา นะครับรายละเอียดนี้แล้วแต่แล้วกันนะ ครับพ่อแม่ครูอาจารย์เห็นกันยังไงเราก็จะไม่ต้องไป ซีเรียสมากเราก็สวดมนต์เราก็ยังไม่ค่อยเห็น ไม่เห็นอะไรเราก็ทำใจสบายๆนะครับสวดมนต์ภาวนาไปเรื่อย นะครับก็จะมีความสุข นะครับ แล้วก็ พอ สิ้นชีวิตไปก็ไปเกิดในภพภูมิที่ดี นะครับตามกำลังบุญนะครับที่ทำไว้ ทำบุญไว้เยอะก็ ไปเกิดเป็นเทพเป็นพรหม นะครับ หรือไปเกิดชั้นเทวดาต่างๆก็ว่ากันไป นะครับทำให้ดีความดีมากๆฝึกจิต ให้บริสุทธิ์มากๆนะครับ ตัดขันธ์ห้าได้อะไรได้ก็ เข้าสู่นิพพานไม่ต้องกลับมาเกิดใหม่ นะครับ แล้วแต่ใครจะเลือกนะ จะเลือกสวรรค์ นะครับ ก็สนุกนะจะสนุกทั้งวัน ดีดตีตีเป่าร้องเพลงอะไรต่างๆนะครับแต่ว่ามันก็พวกนี้เป็นอาการชั่วคราว นะครับพอมันหมดตรงนั้นปุ๊บก็ มันมีเวลาอยู่นะครับ นี่ว่ากันตามความเชื่อทางศาสนาพุทธเรานะ หมดเวลาก็ต้องกลับมาเป็นคนธรรมดาหรือ กลับไปใช้ชีวิตในนรกอะไรก็ว่าไปถ้ากรรมเก่าเคยทำไว้ แต่ผมว่าตรงนี้ปั้นเนี่ยเหมือนกวางมากดูแป๊บๆเนี่ยเมื่อเอากวางมาตั้งไว้จริงๆความรู้สึกเนี่ยคนปั้นศิลปินนี่ใช้ได้เลย เราจะไปทางนี้บ้าง น่าจะกลับแล้วนะ จะดูที่จะกลับยังไง นี่ก็มาอีกมุม ไม่รู้มันจะไปโผล่ตรงไหนนะเพิ่งมาครั้งแรก นะครับ ลองดูกันนะ เราจะไปเอาตรงไหนได้บ้าง ทุกมุมทุกจุดน่าสนใจ น่าสนใจไปหมดเลยนะ โอ้นี่ทำเป็น อ๋อนี่ที่เรามาตรงนี้ นะครับเราที่เรามาตรงนี้กัน มันก็ไปเดินวนมา เข้าใจละ สยามเจริญทรัพย์ เดี๋ยวผมต้องไปค้นดูนะฮะเกี่ยวกับ Legend Siam ความเป็นมาเป็นยังไงกันแน่ เจ้าของใครเป็นคนสร้าง เริ่มดึกเริ่มเปิดไฟแล้ว